ปื๊ดพ่อแม่พี่น้อง เบิงเบิงเบิงเห็นบ่เห็นบ่ค้างคาวแม่ไก่จ้า ค้างคาวแม่ไก่ตัวใหญ่มาก เห็นบ่จ้าพี่น้อง มันมืดแล้วเนาะจ้าเนาะมันก็สิบ่ค่อยชัดปานใดแต่อันนี้คือภาพจริงนะจ้าถ่ายจริง ถ่ายจริงหน้าบ้านเลยค่ะ ค้างกะค้างคาวแม่ไก่ <laughs> ตัวใหญ่อีหลีจ้า ตัวใหญ่เท่าแขนพู้นน่ะ ไอ้บ้านเฮาก็สิเอิ้นอีเกียเนาะ อีเกีย อีเกียตามตามบ้านเฮามันก็สิโตน้อย แต่อันนี้ค้างคาวแม่ไก่ตัวใหญ่มาก ตัวเท่าแขนตัวเท่าไก่นู่นเนี่ย พูดถึงอ่ะ แต่ตอนนี้เพิ่นออกมาหากินเด้อจ้าเด้อ เพิ่นออกมาหากินเห็นบ่จ้าพี่น้อง หลายเด้อจ้าหลาย เป็นร้อยๆพันๆโตเลย แต่ตอนนี้มันเย็นมากแล้ว มันมันก็จะเห็น มันมันก็ได้ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ มันก็บ่ได้มีแสงไฟแสงหยัง อันนี้ก็คือแสงธรรมชาติเด้อจ้ะเด้อ คือมันมืดมืดมากแล้ว แต่ถ้า ถ้ากลางวันกว่านี้มันก็ไม่มาเนาะ มันมันสิบินไปทั้งยามมื้อเช้ายามมื้อแลงเพิ่นสิบินกลับแบบนี้ทุกวันเลยเด้อจ้า